การรวมไฟล์ Excel หลายร้อยไฟล์เข้าด้วยกันทำได้ดังนี้นะครับ ในโฟลเดอร์นี้ครับเก็บไฟล์ Excel อยู่ทั้งหมด 365 ไฟล์นะครับ ตั้งแต่ไฟล์เบอร์ 1 ถึงไฟล์เบอร์ 365 นะครับ ต้องการรวมไฟล์ Excel ทั้งหมดเนี่ยนะครับให้เป็น Excel 1 ไฟล์นะครับ ก็เดี๋ยวดูตัวอย่างนิดนึงนะครับว่าไฟล์ Excel ในนี้นะครับหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แต่ละไฟล์เนี่ยก็มีข้อมูลประมาณนี้ 2 คอลัมน์นะครับ แล้วก็จะมีข้อมูลอยู่ 100 แถวนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องเท่ากันก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เพื่อความง่ายนะครับในการที่จะตรวจสอบความถูกต้องว่ารวมได้จริงไหมได้ครบไหมนะครับ ก็เลยบอกว่าทุกไฟล์เนี่ยมีแถวเท่ากันหมดเลยนะครับ 100 แถวไม่รวม header นะครับวิธีการรวมนะครับให้ไปที่แท็บ Data นะครับกด Data ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ Get Data แล้วก็ From File นะครับ เราก็เลือก From Folder เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ Excel ไว้หลายร้อยไฟล์นะครับ กด Open นะครับ จากนั้นก็เลือก Combine แล้วก็ Combine and Transform Data ครับเลือกชีต1นะครับ ตัวอย่างให้ดูนะครับว่าหน้าตาประมาณนี้นะครับ กดโอเคครับ เขาก็จะให้ตัวอย่างให้ดูนะว่าถ้าเกิดรวมไฟล์แล้วหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลเดิมเนี่ยมี 2 คอลัมน์คือ name กับ score นะครับ ข้อมูลใหม่จะมีคอลัมน์งอกขึ้นมานิดนึงนะครับว่าดึงจากไฟล์ชื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับ ให้เหลือแค่ตัวเลขพอนะครับ วิธีการก็คือไปที่แท็บ add column นะครับ แล้วก็เลือก column from example นะครับ จากนั้นนะครับก็พิมพ์เข้าไปนะครับว่า000นะก็คือว่าดึงมาจากเอาโทษที001นะครับ ดึงมาจากชื่อไฟล์ตรงนี้นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ลากไปนะที่ด้านหน้านะครับ เปลี่ยนชื่อคอลัมน์โดยการดับเบิลคลิกนะครับ ตั้งชื่อว่า file name แล้วกันนะครับ แล้วก็ลบอันนี้ทิ้งไปนะครับ ก็คลิกขวานะครับ แล้วก็กด remove นะครับนี่ครับก็ transform แล้วนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ3คอลัมน์นะครับ จากนั้นก็กดไปที่แท็บ Home นะครับ เลือกอันนี้ครับ close and load นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 365 ไฟล์นะครับ แต่ละไฟล์มีทั้งหมด 100 แถวนะครับ รวมกันแล้วนะครับก็จะเป็น 36,500 แถวนะครับ ก็รวมกันได้นะครับ ครบนะครับ ตามที่ดึงมาจาก 300 กว่าไฟล์เมื่อกี้นี้นะครับ